จุดสามแปด นะครับ เลเซอร์จุดสามแปดสำหรับลูกโม่ สวัสดีครับเรามาดู product ตัวใหม่นะครับตัวนี้เป็น กระสุนเลเซอร์จุดสามแปดนะครับคอสามแปดนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันเป็นเป็นเลเซอร์นะครับ อุปกรณ์จะมีอะไรบ้างนะครับมีคู่มือนะครับลักษณะก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ คู่มือแล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่แถมให้สามก้อนนะครับตัวนี้แถมให้สามก้อน <coughs> สามก้อนนี้เป็นยังไงคู่มือก็บอกว่ามันเป็นอ่าเรียกว่าเป็นเลเซอร์นะครับเป็นเลเซอร์ ขนาดจุดสามแปด ตรงนี้ เลเซอร์เป็นลักษณะเป็นยังไงลักษณะเป็นรูปร่างเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ ดูจุดสามแปดนะครับตรงนี้จะบอกว่าจุดสามแปดเป็นเลเซอร์นะครับ <coughs> สำหรับใส่โม่โดยเฉพาะนะครับโม่ อ่าตัวนี้หมุนออกมาเลเซอร์แบตเตอรี่ก็ใส่สามก้อนนะครับอาจจะเป็นสองก้อนก็ได้เดี๋ยวผมลอง test ดูก่อนนะครับ แถมมาสามก้อนนะครับ ถอดออกมาอ่าข้างในก็จะมีแบตเตอรี่อยู่แล้วหนึ่งก้อนนะครับนี่หนึ่งก้อน อ่าเราลองมาใส่ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับข้างในจะเป็นแบบนี้อ่า สปริงอยู่ข้างในนะครับตัวเลเซอร์ใส่ บวก ไปก่อนนะครับใส่ขั้วบวกลงไป นะครับ นี่ใส่นี่ลงไป นี่ลงไป อ่าแล้วคุณก็นั้นอ่าใส่หมุน นี่ ใส่หมุนลงไป นะครับ ใส่หมุนลงไปปุ๊บ อ่าอย่างนี้นะครับ นี่คุณจะเห็นเลเซอร์อ่าเป็นเลเซอร์อย่างนี้นะครับ อ่าใส่สามก้อนนะครับสามก้อน แบตเตอรี่สามก้อนก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ อ่าการใส่แบตเตอรี่อ่าเห็นไหมคุณเห็นไหมนี่ ลักษณะของแสงเลเซอร์ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ นี่ อ่าประมาณนี้ นะครับ ด้านข้างมันจะเป็นรูอ่าสำหรับปรับโดยเฉพาะนะครับแต่เวลาใส่โม่ไปคุณก็สามารถใช้ได้เลยอันนี้เป็นสามนะครับนี่สามแปดสาม อ่า มาดูเลยว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคก็ใส่ให้ท่านดูประมาณนี้นะครับ นี่ ว่ามันเป็นเลเซอร์ที่เจ๋งมากนะครับ นะครับเจ๋ง พอเหมาะพอดีนะครับจุดสามแปดนะครับ เลเซอร์จุดสามแปดสำหรับลูกโม่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เจ๋งไหมล่ะ